ชิบละ ดันเอาการฝึกฝนหฤโหดของนิกายปราณเหรียญเมื่อโบราณเมื่อสี่หมื่นปีที่แล้วมาเทียบซะได้ ภายในความฝันที่แรงงานระดับล่างของนิกายหลายร้อยคนที่ไม่สามารถทนการฝึกอันแสนโหดที่ได้และตายไป นิกายปราณเหรียญถือว่าเป็นนิกายที่ใจดีที่สุดแล้วเมื่อเทียบกับในหมู่นิกายอื่นๆ หากเป็นนิกายที่เข้มงวดกว่านี้จะมีคนตายเป็นพันต่อปี ดังนั้นการตายของนิกายปราณเหรียญถือว่าเป็นเรื่องเล็ก ถ้ายิ่งเป็นนิกายฝ่ายอธรรมที่มีวิธีการฝึกหนักหนาหลายเท่า ทำให้นิกายฝ่ายอธรรมมีคนตายเป็นหมื่น การฝึกฝนของนิกายสมัยโบราณนั้นโหดร้ายมาก พอมาคิดดูดีดีแล้ว โปรแกรมการฝึกของอาจารย์ชุนมันนรกชัดๆ ผมกลัวว่าผมจะทำไม่สำเร็จ ก็ดี อานี่ อย่ามัวแต่โม้อยู่เลย ไปเปลี่ยนซะ แล้วไปทำท่าสควอตสักสิบเซต จากนั้นค่อยว่ากันอีกทีหลัง คอยดูเถอะ ฉันจะทำให้ตาแก่นี้อึ้งจนตาตาถลนออกมาเลยล่ะ สควอตสามร้อยกิโล ฮิฮิ อาจารย์ชุนผมมักจะใช้สามร้อยกิโลนะ คงไม่ดีไม่มีปัญหาใช่ไหมล่ะ แน่นอน แต่เธออาจจะเสียใจในภายหลังก็ได้นะ มันก็แค่สามร้อยกิโล มันมีที่น่าเสียใจงั้นเหรอ ทำไมมันหนักอย่างกับภูเขาอย่างนี้ โอ้ ฉันลืมบอกไปนะ ชุดฝึกเป็นอาร์ติแฟกต์ที่ใช้ฝึกเมื่อสิบปีก่อนนะ มันเรียนเรียกว่า กิฟอัพ มันมีความสามารถพิเศษคือหนึ่งเมื่อใส่ชุดนี้ร่างกายก็แบกน้ำหนักเพิ่มอีกสองร้อยกิโล สองร้อยกิโลหรอ ถ้าบวกเพิ่มกับสามร้อยกิโล มันก็จะลังครึ่งตันเลยนะ ยา ในห้วงของความฝันฉันต้องอดทนอยู่ภายในการควบคุมหลายปี มันเลวร้ายยิ่งกว่าตาแก่นี่หลายร้อยเท่า แค่นี้มันหยุดฉันไม่ได้หรอก ความสามารถพิเศษอย่างที่สองของกิฟอัพ มันจะปล่อยไฟฟ้าเข้าสู่ร่างกายของเธอทุกๆ สามถึงห้า วินาที นานสองนาที จุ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 สมบัตินี้ใครๆก็อยากได้ แค่ทนเจ็บนิดหน่อยเธอก็เธอต้องอดทนให้ได้ เธอยังไหวอยู่ไหม อย่ามาล้อเล่นนะ ผมยังไหวอยู่ อาโคตรร้อน อึ ไม่กี่วินาทีที่ก็จะมาความเย็นเข้ามาแทน ความรู้สึกทั้งร้อนและเย็นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา และมันก็ค่อยๆหายไปก่อนที่หลีเหย่าจะร้อง ร้องกระแสไฟก็ช็อตเข้ามา นี่คือความสามารถชุดสุดท้ายสุดท้ายของกิฟอัพ มันจะจู่โจมทางจิตใจเป็นความร้อนและความเย็นในทุกๆหนึ่งนาที มันเป็นภาพลวงตาไม่มีอันตรายต่อร่างกาย แต่ถ้านายเป็นผู้ฝึกตนในอนาคตมันจะให้ดูดูดซับพลังงานมากกว่าอื่น พอแล้วล่ะ ฉันสนุกมากล่ะ ไปเปลี่ยนชุดซะ ชุดนี้มันไม่เหมาะกับเธอ นี่เหลือที่เหลือก็แค่บอกว่าฉันยอมแพ้ ยอมแพ้งั้นเหรอ ครั้งที่สอง ทำได้สองครั้งงั้นเหรอ ต้องทำให้ครบสิบนะ ถึงจะครบเซต ครั้งที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำได้แล้วโว้ย ไหวเปล่าไอ้หนู ผมผมยังไหว ไอ้หนู เธอไม่เหมาะกับชุดนี้ คนธรรมดาสวสวมแล้วทำสควอตสิบเซตไม่ได้หรอก พูดว่าฉันยอมแพ้แล้วถอดชุดนี้ออกซะ ทำอาร์ติแฟกต์นี้ ทำไมอาร์ติแฟกต์นี้ถึงชื่อ Give Up เพราะสามารถที่ความสามารถที่ยอดเยี่ยมในการสร้างสมสนามพลังไม่ใช่การสร้างกระแสไฟฟ้า และไม่ใช่การสร้างภาพลวงตาที่ร้อนและเย็น แต่เป็นคำพูดง่ายๆเพียงสามคำคือฉันยอมแพ้ก็จะสามารถถอดชุดนี้ได้ และจะหลุดพ้นน้ำหนักกระแสไฟฟ้าและภาพลวงตา แล้วผู้ใช้งานจะสูญเสียการใส่ชุดนี้ตลอดกาล ยังเหลืออีก ยังเหลืออีกเจ็ดเก้าเซต และชุดนี้จะทรมานฉันตลอดเวลา ฉันทำไม่ได้แน่ ถึงฉันจะกัดฟันสู้ได้อีกสักอีกสักสามเซต ต่อไปมันอาจจะทำให้ฉันพูดคำว่าฉันยอมแพ้ก็ได้ ฉันยอชุดนี้ไม่เหมาะกับคนธรรมดา ฉันเป็นคนธรรมดาหรือเปล่านะ คนธรรมดาที่ไหนจะจำอดีตของชาติที่แล้วของตัวเองได้กัน คนธรรมดาที่ไหนจะเอาตัวรอดจากผู้ฝึกตนเมื่อสี่หมื่นปีก่อนอย่างโอเย่เหมิงได้ แล้วกินกินกลืนกินความทรงจำเขาได้ล่ะ ทั้งสองเหตุการณ์นี้ก็คงเรียกว่าเป็นคนธรรมดาไม่ได้ แล้วฉันจะยอมแพ้งั้นเหรอ ฉันจะยอมแพ้งั้นเหรอ อาจารย์ชุน ผมขอฟังเพลงได้ไหมครับ ได้สิ เนื้อเพลง หลังคลื่นลมและพายุ ฉันก้าวไปข้างหน้าด้วยกำลังทั้งสองเอ้ยทั้งหมดของฉัน จิตใจของฉันไม่หวาดกลัวสายฟ้าที่ผ่า ที่ผ่าลงมาบนทางเดินนั้นแตกต่างไปจากเธอ ฉันไม่ใช่คนธรรมดา เธอพูดว่าไงนะ ฉันไม่มีทางยอมแพ้หรอก สควอตเซตที่สองเริ่มได้
ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผม ผมจะลงทุกวันนะครับ